หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่หาดดงตาลสัตหีบนะนี่เรามากันอีกแล้ว มาร้านสองหนุ่มทหารเรือนะนี่เดี๋ยว ถ้าใครจะมานะก็สามารถมาทานที่นี่ได้นะ มีสถานที่ให้ทานเยอะแยะมากมายนะครับนะสถานที่นั่งก็อยู่ด้านหลังผมนะนี่ข้างหลังนะสามารถนั่งได้หมดเลยนี่ มีเสื่อ มีโต๊ะให้เช่านะบรรยากาศวิวสวยๆนี่เดี๋ยวเราดูวิวกันนะครับ น้ำใสมาก นี่อันนี้เป็นเมนูทางร้านนะครับ นี่สตาร์ทที่ 80 บาท เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบก่อน แล้วก็จะมีไข่เยี่ยวม้า หมูยอ นี่หมูกรอบ
ที่ตักอยู่ไหน
กุ้งสุก กุ้งสดนะครับ กระปูม้า หอยแครง นี่ก็เป็นแมงกะพรุนนะครับนี่ น้องนัทกำลังลงน้ำแข็งเดี๋ยวสวัสดีน้องนัทน้องนัทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ น้องรุ้สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
<laughs> เจอกันอีกแล้ว นี่เพิ่งจัดร้านเสร็จเลย
ใช่ครับ
มีออเดอร์มารอแล้วเนาะ
ใช่ครับ
นี่เดี๋ยว น้องก็จะขายอยู่ที่หาดดงตาลสัตหีบนะครับ อยู่หน้าการไฟฟ้าเลยนะ ถ้าใครจะมากินนะน้องขายทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
คิวแรกเป็นยำรวมทะเลปลาร้าครับ
นี่เปิดมาเมนูแรกเป็นเมนู
รวมทะเลปลาร้าไม่ใส่หอยแครงครับ
รวมทะเลปลาร้าไม่ใส่หอยแครง แบบนี้ลูกค้าไม่ใส่หอยแครงเราเบิ้ลอย่างอื่นให้ไหม
ใช่ครับเพิ่มเป็นอย่างอื่นให้ลูกค้าครับ
เบิ้ ลอย่างอื่นแทนเนาะ
ใช่ครับ
นี่ เปิดซิงบิลแรกเป็นยำรวมทะเล
ใช่
250 บาท
ใช่ครับ
พี่ก็หยุดไปนานเลย
ไม่ต้องใส่ถุงหรอก
นะมี FC คอมเมนต์มาอยากดูร้านนู้นร้านนี้ร้านไหนนะ แจ้งมาได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะ ไปถ่ายให้ชมนะครับ นะแซ่บซีดมะม่วงปูม้าเดี๋ยวเร็วๆนี้เราพบกันนะครับ ที่ขอมานะ เดี๋ยวพี่หนุ่มไปถ่ายให้ดูนะ นี่ยำรวมทะเล อ๋อมีไข่หมึกด้วย
ใส่เป็นไข่หมึกให้แทนครับ
อ๋อใส่เป็นไข่หมึกแทนปกติไม่มีเนาะ
ใช่ครับ เพิ่มได้ครับถ้าลูกค้าต้อง
อ๋อเพิ่มได้ นี่ก็เพิ่งเปิดร้านใหม่ยังไม่ทันเข้าที่เข้าทางนะ นี่ สั่งได้เลยนะครับ
ยำไหมครับ
รับอะไรดีครับ
โอ้ปูไข่
ตัวไข่ครับ
น้องนัดพลาดแล้ว
อ้าว
เอายำหมูกรอบค่ะ
ยำหมูกรอบน้ำปลาร้าไหมครับ
ค่ะ
หมูกรอบปลาร้าอีกหนึ่ง
ยำไปเลยหรือว่าแยกน้ำครับ
แยกน้ำค่ะ
นี่เมนูนี้นะ250 บาททุกคน
ลูกค้าเผ็ดกลางนะครับ ได้ครับ
สักครู่นะครับ
เอากุ้ยช่ายอยู่นู่น
นี่โอ้โหสีจัดจ้านมาก
เรียบร้อยครับ
120ครับ
นี่เออน่ากินไหมเอ่ย
หอยแครงปูม้าปลาร้าแยกน้ำ
สองชุดนะ
ณัฐวุฒิครับ
อันนี้เป็นยำแยกน้ำกลับบ้านสองชุดครับ
เป็นยำอะไรเอ่ย
หอยแครงปูม้าแล้วก็หมูกรอบกุ้งสุกครับแยกน้ำปลาร้าครับ
ยำรวมทะเลได้ราคา
อ่าครับ ครับสวัสดีครับ
สั่งหรือยังครับ สั่งได้เลยนะครับ
เอา ยำหมูกรอบ
หมูกรอบปลาร้าไหมครับ
ไม่ล้าค่ะ
ได้ครับ
ไปเลยหรือว่าแยกน้ำครับ
แยกค่ะแล้วก็
ได้ครับ
ยำกุ้งสุกค่ะ แยกเหมือนกันไม่ล้าเหมือนกัน
ได้ครับ
โอ้ตัวนี้ไข่
ขายเหมือนกันครับ
ปิ้นเลย นี่
นี่
โอ้ยปูนัทน้องนัทเอาปูไข่ไข่ไว้พี่หนุ่มหน่อย
อย่าเพิ่งปิด
อ้าวอ๋อมัน
หอยแครงปูม้า
นี่เห็นปูม้าแล้วอดใจไม่ไหวให้น้องนัทเก็บไว้ให้แล้ว
หอยแครงปูม้าครับ
นี่โอ้โหน่ากินมาก แบบนี้เท่าไหร่น้องรถ
150 บาทครับ
150 บาท
กุ้งสุก
ก็หลับกล่อง กล่องเล็ก
นี่หมูกรอบหมูกรอบ
สั่งได้เลยครับ
สั่งได้เลยครับ นี่ครับหมูกรอบ
กรอบฉ่ำๆเลยนะ
อันนี้หมูกรอบกุ้งสุกครับ
หมูกรอบกุ้งสุก
เอายำรวมนะคะ
ยำรวมปลาร้านะครับ เผ็ดกลางนะครับลูกค้า ของลูกค้าคิวที่5นะครับ
ครับ
นี่หมูกรอบกุ้งสุก กรอบกุ้งสุกเท่าไหร่น้องรถ
อันนี้200 บาทครับ
200 บาท ให้กันแบบจุกๆไปเลยนะครับ
ต่อไปหมูกรอบปลาร้าแยกน้ำ
โอเคเดี๋ยวทำยำ เดี๋ยวอีกชุดหนึ่ง
เอาแบบนี้ก็ ไม่เอาตัวกระต่ายเหรอ
กรอบปลาร้าแยกน้ำ
ต่อไปหมูกรอบปลาร้าแยกน้ำเหมือนกันครับ
ต่อด้วยหมูกรอบปลาร้าแยกน้ำหมูกรอบ120เหมือนเดิมนะ
ใช่ครับ
หมูกรอบ120 บาท
ลูกค้ายังไม่มา ขอกล้องหน่อยด้วย
นี่อยากให้ดูด้านหลังนะ คนลุมเต็มหลังพี่หนุ่มเลยนะ เมื่อวานขายดีไหมเมื่อวาน
วันได้เรื่อยๆอยู่ครับพี่หนุ่ม
อ๋อ วันนี้น่าจะดีนะเพราะว่าวันนี้วันเสาร์ใช่ไหม
นะครับ ใช่ครับ
สั่งได้เลยครับ
เอายำรวมทะเลค่ะ
รวมทะเลปลาร้าไหมครับ
ปลาร้ามีใครกินไม่มีใครไม่กินปลาร้าไหม ดิฉันน่ะกินไม่น้อย
นี่
เอาเผ็ดกลางนะครับ
แบบนี้ 120 บาท
ลูกค้าคิวที่6
ใช่ครับ
ยำรวมปลาร้าไม่เอาข้าวโพด
หมูกรอบไม่ปลาร้าแยกน้ำต่อไปหมูกรอบไม่ปลาร้าแยกน้ำครับ
ไม่ปลาร้าแยก
ยำรวมไม่ปลาร้าแยกน้ำ
ยำหมูกรอบครับ
นี่
อะไรนะลูกค้ายำรวมปะ ยำหมูกรอบไม่ปลาร้าแยกน้ำนะ
หมูกรอบและปลาร้านะครับ
หมูกรอบไม่ปลาร้า
ไม่ร้านะ
นี่ให้ดูคนให้ดูคน
ยำไปเลยหรือว่าแยกน้ำครับ
ยำไปเลยลูก
ได้ครับ
หมูกรอบไม่ปลาร้าครับแยกน้ำครับ
หมูกรอบไม่ปลาร้าแยกน้ำ
แล้วก็ยำกุ้งสุกไม่ปลาร้าแยกน้ำครับ
ลูกค้าสองอย่างนะครับ ลูกค้า
นี่ของลูกค้าอย่างเดียว
กรอบปลาร้าได้แล้วครับ
แล้วก็กุ้งสุกไม่ปลาร้าครับ
กุ้งสุกไม่ปลาร้า
ปลาร้าแยกน้ำกลับบ้านครับ ขอบคุณนะครับ
มาต่อ
รับอะไรดีครับลูกค้าระบุได้นะครับ
สั่งได้เลยนะครับ
ไม่ไปดีก็ไม่เปิดเพลงนะ
โอ้ย อันนี้เป็นหมูกรอบ
หมูกรอบไม่ปลาร้าแยกน้ำครับ
กรอบไม่ปลาร้าแยกน้ำถ้าคลิปนี้นะ ติดลิขสิทธิ์ยังไงก็พี่หนุ่มขอใส่เสียงเพลงทับไปหน่อยนะครับเพราะว่า
ถ้าเกิดไม่รวม
เนาะด้านหลังเนาะ
ใส่ปลาร้าไหม
เปิดเพลงดังมาก
ลูกค้าเผ็ดกลางนะครับ พี่ครับมีเสื่อเช่าหรือขายที่ไหนไหมแถวเนี้ย เสื่อวันนี้ไม่แน่ใจว่า
ยังไม่เห็นมาเลย
อ๋อได้ขอบคุณมากครับผม ปกติจะมาครับแต่วันนี้พี่เขาบอกยังไม่มา
นี่อันนี้เป็น
ปกติจะอยู่ด้านตรงนี้ครับ
กุ้งสุกถ่ายรูปหน่อยเนาะ นี่
ต่อไป ยำรวมปลาร้าไม่ใส่ข้าวโพด
รวมปลาร้าไม่ใส่ข้าวโพดครับ
อะไรนะ
ยำรวมปลาร้าไม่ใส่ข้าวโพดครับลูกค้าเอาเผ็ดไหมครับ
ยำรวมปลาร้าไม่ใส่ข้าวโพด
ได้ครับ
หมูกรอบหนึ่งกุ้งสดไอ้กุ้งสุกหนึ่งครับ
ของลูกค้าเนี่ย
โหวันนี้ป๊อกเด้งจังเลยมาโดนเพลงแล้ว
220 บาทครับ
นะถ้าเป็นเพลงลิขสิทธิ์พี่หนุ่มขอใส่เสียงเพลงกบนะครับ นี่ยำรวมไม่ข้าวโพด
ใช่ครับ
รับช้อนไหม รับช้อนด้วยไหม
ขอบคุณนะครับ
แม่หันลำโพงมานี่ซะด้วย <laughs> มันต้องอย่างนี้ ว่าไงครับ
ได้แมลงวันเหรอ
เมนู
250ครับรวมทะเลแล้วก็หมูกรอบ120
ต้นใหญ่ ยำรวม
ยำรวม ไม่ข้าวโพด ยำรวมแบบนี้ก็จะ180 บาทนะครับ
ของลูกค้า350 บาทครับคิวนี้ รวมทะเลสุก ลูกค้า
สามอย่างละ
มีอะไรบ้าง
มี
เอาหมูยอไข่แดงใช่ไหมครับ โอเคครับ
ใช่ไหม มีปูแล้วก็ใส่หอยแล้วก็มีหมูกรอบใส่กุ้งสุก
เป็น450 บาทครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งครับ หมูยอไข่แดงครับ
150
สักครู่นะครับ ไม่คนข้างหลังไปไหนแล้วอ๋อคนเสื้อลาย ถ่ายอยู่นะ
ได้นะครับ ได้ครับรับช้อนด้วยไหมครับ
ใช่ครับ ขอบคุณนะครับ
นี่เป็นยำอะไรนะ
ยำหมูยอไข่แดงแยกน้ำครับ
หมูยอไข่แดงแยกน้ำ
ใช่ครับ
นั่นเรามาปิดท้ายที่ยำหมูยอไข่แดงแยกน้ำชุดนี้นะครับ นี่แบบนี้เท่าไหร่เอ่ย
100 บาทครับ
โอ้น่ากินมากโอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะ